เป็นยังไงคิดอะไรอยู่ในหัวมีอะไรบ้างตอนนั้น
ทีมงานทุกคนก็บอกให้ตั้งสมาธิไม่ต้องตื่นเต้น
นี่คือแชมป์อีซูซุคนล่าสุดนะครับแล้วก็ได้สิทธิ์เข้าไป ต่อยในรายการไทยไฟท์ครับ คนก่อนเป็นก้องไกลใช่ไหมนี่มาอีกแล้วครับเป็นพระเอกคนใหม่ของช่อง3ก็ว่าได้ครับ เพชรธงชัย TBM ยิมครับด้วยความตั้งใจแล้วก็ประสบการณ์ต่อยในเมืองกรุงไม่กี่ครั้งเองนะครับเพื่อนๆครับ ถือว่าเป็นการบูมสิงโตครับถ้าพูดกันภาษาเราๆนะ โอเค ทีมงานมากันอยู่ เอาหน่อยเอาหน่อย
ครับผม
วันนี้น้องชาย
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหได้แชมป์เลยนะ
ครับ
เขาบอกว่าเราเป็นม้ามืดนอกสายตา
ใช่ เกินความคาดหมายครับ
จริงๆก็เกินความคาดหมายแล้วด้วยเพราะว่าแต่ละไฟท์ที่เข้ามาสัมภาษณ์ได้คุยกันน้องก็บอกว่าเฮ้ยทำให้ดีที่สุด
ใช่ครับไปแต่ละก้าวแต่ละก้าวมา
ตั้งเป้าไปทีละไฟท์
ไปนี้ก็สุดท้ายก็ ภาคภูมิใจที่สุดครับ
ทำได้เอาจริงๆวันก่อนชกหนึ่งวันเป็นยังไงคิดอะไรอยู่ในหัวมีอะไรบ้างตอนนั้น
ทีมงานทุกคนก็บอกให้ตั้งสมาธิไม่ต้องตื่นเต้นผมก็พยายามนั่งสมาธิก็พยายามไม่คิดมากครับทำให้ดีที่สุด
อ่าฮะ ไม่คิดมาก แล้วเราคิดมากไหมเอาจริงเครียดไหม
ก็ตื่นเต้นนิดๆครับเรื่องเครียดไม่มีครับ
แต่ว่าในสมองความเครียดไม่ได้เครียดว่าอุ้ยไม่ได้จริงจะซวยไหมวะอะไรอย่างงี้ไม่มีอาจจะเพราะว่าด้วยทีมงานอาจจะแบบปลูกฝังเราดี
ไม่ ครับ
ทีมงานอาจจะแบบเฮ้ยไม่เป็นไรน้องได้ชิงอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
แต่ว่าก็ทำตามสเต็ปครับผมไม่ได้เครียดอะไรครับ
ครับผม วางเป้าหมายต่อไปยังไง
ก็ ทำให้ดีที่สุดต่อไปครับครับ
ถือว่าแจ้งเกิดแล้วนะ
ครับผม
ถือว่าเป็นพระเอกช่อง3แล้วกันเป็นพระเอกช่อง3แบบเต็มตัวเลยฝากแฟนๆหน่อยอ้อมอกอ้อมใจ
ครับผม ครับผมก็ฝากเพชรธงชัย TBM ยิมอยู่ในหัวอกแฟนๆมวยสักคนด้วยครับครับผม
<laughs> จริงๆน้องเป็นคนร่าเริงน้องเป็นคนสนุกมากถ้าเพื่อนๆที่ติดตามเฟซน้องอยู่จะมีเห็น
ใช่ใช่
ก็ถามว่า ในเฟซนี่คือหาใช้ได้
ครับครับ
นะครับเราอายุเท่าไหร่แล้ว
22ครับ
22 ปี มีแฟนยัง
ก็พอมีบ้างมีครับมี
พอมีบ้างใช้คำนี้ได้เหรอโอเค
<laughs> มีครับ
ขอบคุณมากครับน้องเดี๋ยวน้องกลับบ้านไปฉลองชัย
ครับผม ครับ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งศึกใหญ่นะครับที่ผมมีโอกาสได้เข้ามาถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกแล้วก็ในคนที่อยู่ในบรรยากาศแบบนี้เนาะถือว่าดีมากๆเลยครับเพื่อนๆครับก็ไม่คิดไม่ฝันครับว่าวันหนึ่ง จะมาอยู่จุดนี้นะครับมา ได้มีโอกาสได้เข้าร่วมใช้คำว่าได้เข้าร่วมแล้วกันครับในมหกรรมมวยที่มวยเงินล้านต้องบอกอย่างนี้มวยเงินล้านนะครับแล้วก็ศึกต่างๆที่ผ่านมาที่ผมเคยเข้ามานะครับตอนนี้ช่อง YouTube จะ 100,000 ซับแล้วนะครับคนที่ดูมาถึงตรงนี้ก็อาจจะมีไม่เยอะมากผมว่าแต่ว่าต้องมีบ้างถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะฝากคอมเมนต์ด้วยนะว่าดูอยู่นะครับขอบคุณจริงๆนะครับที่คอยกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube Sor phattanachai เสมอมาอาจจะมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็เป็นผสมกันไปนะครับเพราะว่าที่นี่ก็เป็นช่องที่ผมแบบคือมีข่าวคราวอะไรผมอยากจะนำเสนอนะผมก็จะนำเสนอลงที่นี่แหละนะครับในมุมของผมซึ่งเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วเสร็จผมเองก็ทำงานที่มวยสดเนาะแล้วก็ไอ้มวยสดนะมันก็มีบก.มีอะไรต่างๆนานาครับเรื่องที่เราอยากลงบางทีมันลงไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาเป็นพื้นที่ส่วนตัวครับถือว่าไม่ส่วนตัวหรอกเป็นสาธารณะแหละนะครับใครที่บอกว่าเฮ้ยเฟซผมส่วนตัวไม่ใช่ครับจริงๆมันสาธารณะนะครับเพราะว่าทุกคนเห็นส่วนตัวก็คืออยู่กับเราคนเดียวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมคงต้องทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจริงๆมีรูปแบบที่อยากจะทำอยู่แล้วครับในช่อง YouTube ช่องนี้เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมนะครับขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องนะครับสุผู้สุคนเลยที่ติดตามกันมานะครับตั้งแต่หลักพันคนจนฮอดหลักหมื่นคนนะครับตอนนี้ก็400,000 คนแล้วโอ้บ่ ก็เป็นความฝันนะครับที่สิมาอยู่จุดนี้ครับขอบคุณอีหลีครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญครับ เจ็บไข้ได้ป่วยก็อย่าใส่มีนะครับร่ำๆรวยๆสุผู้สุคน ขอบคุณนะครับที่คอยกดไลค์ให้กันเสมอมาครับขอบคุณจริงๆครับเจอกันคลิปต่อไปครับ